วัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาวางแผนแกล้ง zombie นั่นเอง เดี๋ยวเราขอลบบล็อกอันนี้ก่อน แกล้งคนที่ Iron Golem ชอบฆ่าใช่ไหม เดี๋ยวเราให้ท้องฟ้าน่ะ นี้ครับ มันมืดก่อน นั้นตัดก่อนก็แล้วกันนะครับ มาตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เรานี่ก่อนดีกว่า สร้างก็คือเราจะหาตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่ Iron Golem มันฆ่าบ่อยๆ นั่นเอง มา zombie Pigman มาก่อนดิ จิ Pigman ดิ แล้วตามด้วยนะ Skeleton แล้ว Wither สามตัวนี้ นายต้องโดนชดใช้ สมมุติ zombie อยู่ตรงนี้ อ้อ เอ็งมาไม่ดูนั่นเหรอ เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ ทุกคน เอาใหม่ อันนี้เอาใหม่เลย Pigman เอ็งต้องโดนชดใช้ อ้าย เอ็งหลบงั้นเหรอ ไปพ้น นี่คืองานชีวิตของฉัน ไป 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 <laughs> สมน้ำหน้า เห็นไหม ฉันบอกแล้ว อ้าย มันเองก็หลบได้เหมือนกัน มา เอาใหม่ ใหม่เลย Iron Golem มันจะได้รู้ รู้ไหม Iron Golem มันชอบต่อสู้กับ zombie อะ บอกเลย เฮ้ย เอาอย่างนี้ เฮ้ย จะสร้างทำไมอ่ะ ตัดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะลบอันนี้ออก ตามด้วย ให้มันไปต่อสู้กันให้หมด เองอะ ไป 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 ไปต่อสู้กับเจ้า Iron Golem เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไหนลองดูก่อน เกิดอะไรขึ้นนะ What? อย่าบอกนะ Iron Golem มันตายหมด สวยเลย หมายความว่า Iron Golem ยอมแพ้ใช่ไหม ตัดก่อน